สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะ สอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาวและอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือโหรวิศวะพารวย ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินด้วยครับ เช่นเคยเรามารับชมรับฟังดวงครูดวงที่ 12 กันครับ ดวงครูนี้ก็ถือว่าเป็นดวงโชคดีนะครับ เพราะว่าไม่มีดาวเสียในดวงเลยนะครับ เราก็มาดูครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการเสริมเติมแต่งหัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้า ตำแหน่งช่อง หรือภพหรือเรือน ปุตตะแปลว่าอะไร แปลว่าบุตร บริวาร ลูกน้อง คนที่มีอายุน้อยกว่า หรือเรียกว่า ต่ำกว่าเราแล้วกันนะครับ บางทีก็อาจจะนิดๆหน่อยๆในเรื่องของคำพูดนะครับ เช่นเคย ถ้าเกิดใครมีดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้ ง่ายมากครับ ก็แสดงว่าเราได้เงินจากบุตรบริวารนะ เลี้ยงลูกดีๆนั่นเองครับ หรือถ้าเกิดเราได้ศุกร์ตัวนี้ในกรณีที่คนโสด เราก็บอกว่าเราอาจจะได้แฟนที่อายุน้อยกว่าหรืออ่อนกว่า นั่นคือเทคนิคการดูอีกหนึ่งวิธีนะครับ กฎข้อแรกเนาะเรามาดูครับว่าเขาเป็นดาวคนหรือดาวเทวดา ผมก็คำนวณให้แล้วว่าเขาเป็นดาวเทวดานะครับ ก็ลองเข้าไปดูอาจารย์เขาเป็นดาวจันทร์ทำไมดาวเทวดาล่ะ เราก็ไปดูในเรื่องของช่องตนุนะ ผมสอนได้หมดแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะไปต่อเลย วันนี้เรามาพูดถึงช่องปุตตะเนาะนับแบบไหนตนุกรุพะสาชะพันธุปุตตะนับ 1 2 3 4 5 6 นั่นเอง 6 เนาะขอนับอีกทีนึงเนาะ1 2 3 4 5อ้าวผมขออภัยนะ5นะ บางทีสอนก็ นับผิดนับถูกนับเกินต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนับ5นะครับเมื่อได้5แล้ว กดต่อมาไปดูสิครับว่า ราศีมังกรครบดวงเทวดาอยู่ตำแหน่งไหนบาไล ไหปลานะครับ แล้วก็ต่อมาเราก็มาเลือกว่า ทดสอบเพื่อแก้เสริมเติมแต่ง ดังนั้นได้เลข7ในช่องนี้ได้เลข5ในช่องนี้ได้เลข9ดาวเทวดาในช่องนี้มีนัยยะสำคัญอยู่2นะอันดับแรกผมแนะนำก่อนเลย ก็คืออะไรมาดูครับว่ามีดาวอะไรบ้างที่สนับสนุนเขานั่นเองมีเลข1ดาวอาทิตย์เลข4ดาวพระพุธเลข8ดาวราหูส่วนดาวพฤหัส เลข5มีอะไรสนับสนุนเขามีเลข1มีเลข2มีเลข3ก็คือคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลเขานั่นแหละครับดาวเกตเลข9ก็มีดาวพฤหัสนะครับดังนั้น ดาวไหนตัดทิ้งได้บ้างไม่มีตัดทิ้งไม่ได้เลยเราก็ไปดูว่าดาวไหนเยอะสุด ในดวงนี้ก่อน นะครับเยอะสุดเนาะมีเลขอะไรมีเลข1ครับผม ก็คือดาวอาทิตย์ นะดาวอาทิตย์เยอะสุด เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับดังนั้น ดาว อาทิตย์เยอะสุด เราก็มาเสริมเติมแต่งตำแหน่งนี้แต่ มันมีอีกหนึ่งวิธีครับ แต่เราต้องเลือกจากจุดเมื่อตะกี้นี้ก่อนนะจำไว้นะเลือกจากจุดเมื่อตะกี้นี้ก่อน ถ้าเลือกแล้วใช้แค่นั้นพอแต่ถ้าเกิดคุณมีองค์ความรู้ในการ ที่เราจะไป ทำแซกีชัยภูมิฮวงซุยหรือฮวงจุ้ย คุณต้องใช้เลือกบริบทที่2ได้ นะครับได้เพราะมันเป็นการเซ่นไหว้ อะไรแรงสุดเขานิยมใช้5หรือ8ไปการ แก้เสริมเติมแต่งเรียกว่าของอาถรรพ์นั่นเองแต่ทีเนี้ยเราไม่ได้เลือกของอาถรรพ์เราเลือกพระอาทิตย์แต่ถ้าเกิดเราจะเลือกของอาถรรพ์นะ ดาวเขาเป็น5เป็น7เป็น9ดังนั้นเราสามารถเติมก๊ก ที่หนุน ดาวเสาร์และดาวพฤหัสได้นั่นเองคืออะไรคือดาวราหูครับ หรือดาวมฤตยูแต่มฤตยูเสียในดวงเขาไม่นิยมนะครับดังนั้น เลือก ราหูได้ได้อะไรได้ก๊กก๊กอะไรเขาก็จะแยกแบบนี้นะได้ดาวเสาร์เนาะก๊กเขาได้อะไรได้5ได้8ได้9เพื่อสนับสนุนทั้งมวล แต่ เป็นการแก้แซกีฮวงซุยหรือฮวงจุ้ยมากกว่าดังนั้นใช้1ก็พอนะครับ ใช้ดาวอาทิตย์ไปใส่ไว้ที่ไหนราศีมังกรเหมือนเดิมเราไปดูกันดาวอาทิตย์ นะครับดาวอาทิตย์คืออะไร เหนือสะดือขึ้นไปใช้ได้หมดเลยนะครับคุณจะสักคุณจะแขวนคุณจะเจาะได้หมดครับ ตามอัธยาศัยคุณเลยคุณจะใช้เจาะแขวนสุนัขได้ไหมมันก็เกินไปนะครับพูดจริงๆเอาสิ่งดีๆที่โลกไม่ติเตียนจำคำพูดถูกไหมนะอาจารย์แขวนผ้าสีแดงอาราวกษะได้ไหมได้ครับไม่ผิดนะแต่ในกรณีที่โอ้ตอนนี้อาจารย์ฟังอาจารย์มาตั้งเยอะตังก็ไม่มีหาผ้าสีแดงคนโบราณเนี่ยเขาถือว่าใช้ผ้าขาวม้าใช้ผ้าประเจียดผ้าสีแดงอ่ะคลุมหัวโพกหัวรัดหัวได้หมดครับนะครับเพราะตอนนี้เราไม่มีเงินแต่ถ้าเกิดเรามีเงินล่ะ ใช้เพชรก็ได้ทับทิมก็ได้มณีแดงได้หมดครับ อย่าลืมอยู่ที่เพศวัยอายุฐานะ องค์ความรู้ที่คุณมีด้วยดังนั้น เอาไปแขวนที่ไหนนะครับแขวนที่ดาวเทวดานะครับทุกท่านดาวเทวดา ราศีอะไรเมื่อตะกี้นี้ ราศีมังกรนะครับที่อะไรบาไหล บาไหลเราเหมือนคนติดตรงนี้ได้ไหมคนเป็นเด็กผู้หญิงอ่ะติดตรงยกทรงได้ไหมได้ครับหรือไหปลาร้าได้หมดครับขอเป็นบริเวณนี้นะครับติ่งๆลงมานะครับในรูปอ่ะคือมันอาจจะนิดๆหน่อยๆนะครับดังนั้นโซนที่ดีที่สุดอ่ะคือจุด mark นี้นั่นเอง นะครับ mark คุณจะด้านหน้าด้านหลังด้านข้างขออยู่โซนนี้เท่านั้นอย่าหลุดโซนเพราะไม่เกิดมรรคเกิดผลเลยถ้าเกิดมันหลุดโซนหรือเกินกว่าโซนที่เรากำหนดนะครับดังนั้น การแก้เสริมเติมแต่งดวงชะตานะเขาค่อนข้างจะพิถีพิถันในเรื่องหัวคอบ่าไหล่จดไปเท้าเพราะอะไร มันขยับเขยื้อนได้มีลูกค้าผมบางคนนะบอกว่าเฮ้ยตรงสะดือนะเองต้องเอาทองไปใส่นะเขารวยอ่ะเขาไปทำทองผมจำได้2 บาทหรือ5 บาทเนี่ยผมจำไม่ได้นะ ไปแขวนที่สะดือเลยบังเอิญว่าใส่ไม่ถึง10 วันน่ะนั่งปั๊บขาดเลย เพราะอะไรทองตรงสะดือ มันขยับเขยื้อนได้ ดังนั้นการ mark จุดนี้สำคัญจึงจะเกิดมาเกิดผลวัตถุมงคลที่มาเสริมมาเติมมาแต่งบริเวณทุกจุดอ่ะหนึ่ง ได้ที่มาที่ไปไหมปลูกเสกมาจากใครสองถ้าเราปลูกเสกเองได้ไหมปลูกเสกเองก็ได้สามห้ามแตกห้ามร้าวสี่ ได้ฤกษ์ผานาทีถูกต้องไหมได้ช่วงเวลาที่มันถูกต้องไหมนั่นแหละเกิดมาเกิดผลแน่นอนนะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้ นะครับถ้าเราฟังอย่างเดียว มันก็ได้แค่การเรียนรู้ นะครับมันต้องมีภาคปฏิบัติเขาเรียกว่า ภาคทฤษฎีนะครับอย่าเป็นนักมวยที่เชียร์อยู่ข้างเวทีถ้าเกิดคุณขึ้นชกคุณจะรู้ว่า เจ็บตัวเป็นยังไง ก่อนที่เราจะไป แนะนำคนอื่นการเจ็บตัวเนี่ยเป็นปฐมบท ของเราดีที่สุดเพราะเราได้พิสูจน์ตัวเองเขาจึงบอกว่าฝึกตนดีแล้วจึงฝึกผู้อื่นนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ